ไปพบหมอสูของโรงพยาบาลนั้นเขาบอกว่าให้เอาออกเลย หมอเขาบอกมีลูกไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีไม่แม่ก็ลูกก็ต้องเสียคนนึง ก็ท้อแต่ว่ามันก็ยังพอมีความหวังว่ามันต้องรออีกสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยย้ายมาที่เวชธานี รักษาโรคประจำตัวมา7ปีแล้วค่ะมีไทรอยด์เป็นพิษค่ะมีไตเสื่อมแล้วก็ความดันสูงคุยกับแฟนว่าสงสัยไม่มีแล้วล่ะอะไรเงี้ยเพราะเราก็แต่งงานกันมานานแล้วก็อยู่ๆน้องก็มาทีนี้เราไปรักษาที่อีกโรงพยาบาลนึงแต่พอไปพบหมอสูของโรงพยาบาลนั้นเขาบอกว่าให้เอาออกเลยจบน้ำตาหยดแหมะพี่ก็เลยแบบทำใจไม่ได้ก็ท้อแต่ว่ามันก็ยังพอมีความหวังว่ามันต้องรออีกสักตั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยย้ายมาที่เวชธานี
ตอนนั้นคุณแม่อยากจะมาปรึกษาว่าเขาสามารถที่จะขอตั้งครรภ์ต่อได้ไหม ต้องยอมรับว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเองเนี่ยหมอก็หนักใจประมาณหนึ่ง เพราะว่าพอทราบโรคประจำตัวที่มี ซึ่งก็มีหลายโรคมากๆ แล้วก็แต่ละโรคเองเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่แม้กระทั่งไม่ตั้งครรภ์เองอ่ะก็มีโอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อน ตัวคุณแม่และคุณพ่อเองเนี่ยต้องการที่จะมีลูกมากๆ อุปสรรคแรกก็คือโรคประจำตัวคุณแม่เนาะที่เราจะต้องพยายามควบคุมให้ได้ ที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องจิตใจและความคาดหวัง อันนี้จริงๆก็เป็นอันที่เราต้องคุยกันตั้งแต่แรก ถ้าคุณแม่จะสู้ถึงที่สุด เราก็จะต้องถือว่าเป็นทีมเดียวกัน จะต้องสู้ไปด้วยกัน หมอก็จะเต็มที่ คุณแม่ก็จะต้องเต็มที่ จะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนนะ เราถึงจะไป step ถัดไปได้ แล้วในแต่ละระยะเนี่ยเราจะต้องตรวจอะไร ทำอะไร รักษาอะไรบ้าง แล้วก็ต้องพบคุณหมอเฉพาะทางทุกสาขาเนี่ยร่วมดูแลกันว่าเราไปได้ถึงจุดไหน แล้วก็เราจะต้องมี limit ให้รู้ด้วยกันนะว่าถ้าถึงจุดที่ไปต่อไม่ได้เนี่ยถึงจุดนั้นคุณแม่ก็ต้องฟังหมอนะคะ เพราะว่าสำหรับหมอเองเนี่ยความปลอดภัยของคุณแม่ก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง อย่างเช่นในเรื่องของโรคไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะมีไตวายได้ หรือแม้กระทั่งโรคความดันโลหิตสูง โรคไทรอยด์พวกนี้ก็มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นกัน
อาจารย์อภัยวันบอกว่าอาจจะต้องฟอกไตนะพี่ก็เลยคิดว่าฟอกก็ต้องฟอกเพราะอนาคตยังไงเราก็ต้องฟอกอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วบอกหมอโอเคถ้าฟอกก็ต้องฟอก แต่หนูขอให้ลูกหนูรอดอย่างเดียว
ในผู้ป่วยรายนี้นะคะเป็นโรคไตเรื้อรังระยะที่ 4 ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งในกรณีนี้จริงๆมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะที่โรคไตเนี่ยจะแย่ลงในระหว่างตั้งครรภ์โดยเฉพาะในช่วงตั้งครรภ์ที่เป็นช่วงท้องแก่
คุณหมอใจได้ก็บอกว่าหมอห่วงเรื่องครรภ์เป็นพิษอย่างเดียวเพราะว่าความดันเราสูงอะไรเงี้ยก็ประคองกันมาเรื่อยๆหมอก็ปรับยาดูแลดีมากค่ะ
คือภาวะความดันโลหิตสูงกับการตั้งครรภ์จะเพิ่มความเสี่ยงหลายอย่าง เช่นเพิ่มภาวะครรภ์เป็นพิษ การเจริญเติบโตของทารกเติบโตได้ไม่เต็มที่ ภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือแม้กระทั่งภาวะรกลอกก่อนกำหนด ดังนั้นจะต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นพิเศษ
หมอสมพรก็ให้กำลังใจแบบทำให้เราใจชื้นขึ้น แล้วก็ทำให้เรามีความหวังหมอก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆเดือนต่อเดือนนะว่าลูกเราจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ในเคสนี้เนี่ยค่ะเราเจอว่าเขาไทรอยด์ต่ำมาก เราจะต้องคิดโดสเผื่อลูกในครรภ์ด้วย หมอก็ให้โดสที่มากกว่าปกติ แล้วเน้นการติดตามผลเลือดให้บ่อยขึ้น อาจจะ 2 อาทิตย์ 1 เดือน จนกระทั่ง stable
ตลอดระยะเวลาของการฝากครรภ์เนี่ยทีมก็จะคุยกันตลอด มีการบันทึกในเวชระเบียนที่เป็นระบบที่เราก็สามารถจะเช็คดูของทุกคนเป็นข้อมูลได้ คุณแม่ก็น่ารักมากร่วมมือดีตลอดการตั้งครรภ์ทั้งในแง่ของการดูแลรักษาแล้วก็การปฏิบัติตัว ระหว่างที่เราดูแลกันมาผ่านแต่ละ step มาจนถึงจุดที่ผ่านช่วงแท้ง ผ่านช่วงความพิการแต่กำเนิดที่เราสกรีนให้จนครบแล้วเข้าสู่ช่วงการดูแลการเจริญเติบโต แล้วก็เรื่องของกระบวนการเจ็บท้องคลอด ก็เริ่มมามีปัญหาในช่วงท้ายที่ความดันเริ่มขึ้น ซึ่งตอนนั้นเราก็จะเริ่มกลัวเรื่องภาวะครรภ์เป็นพิษ ทีนี้เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอต้องทำก็คือจะต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยงว่าถ้าเราไปต่อได้มีการให้ยาบางอย่างไปช่วย แล้วยังควบคุมโรคให้สงบได้โดยคุณแม่ก็ต้องปลอดภัยด้วย แล้วเรายังไปต่อด้วยกันได้เนี่ยตอนนั้นเราก็ใส่พวกนี้แหละเข้าไปตามระยะ เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ไปต่อกันได้จนน้องครบกำหนดค่ะ
หลังคลอดเงี้ยหมอก็ดีใจหมดเหมือนว่าหมอทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูบอกหมอหนูก็ดีใจ <laughs> แฮปปี้ทั้งหมอทั้งเราอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับของคุณแม่ท่านนี้เนี่ยลูกถือว่าโตได้ดีประสบความสำเร็จมากเกินจุดที่เราคาดหวังมากก็เรียกว่าภูมิใจกับคนไข้มากๆภูมิใจในทีมด้วยที่เราแบบไปได้ไกลกว่าที่เราคาดหวังมากๆค่ะ
ประทับใจค่ะ ก็ที่นี่ดูแลดีค่ะ คุณหมอใส่ใจดีทำให้เราวางใจเชื่อใจอะไรให้กำลังใจเราดี จากคนแบบไม่มีความหวังเลยอะไรอย่างเงี้ย ลูกเราแข็งแรงพัฒนาการอะไรปกติ การได้ยินการสื่อสารดีหมดโอ้ดีใจมากค่ะ